คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบนิสัยของคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง อยู่ไหนก็ประสบความสำเร็จ ท่านผู้ฟังครับ และก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก หากว่าชีวิตของเรานั้นต้องใช้ชีวิตภายใต้ความกลัว ไม่กล้าที่จะออกไปผจญภัยเพื่อที่จะเติบโตขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราขาดความมั่นใจในตัวเอง อันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ อันล้ำค่าที่จะพาให้เราวิ่งฝ่าความกลัวออกไปได้ครับ และก็ต้องขอเรียนให้ได้ทำความเข้าใจก่อนครับว่า ความมั่นใจในตัวเองนั้น มันก็ไม่ใช่การหลงตัวเองครับ มันไม่ใช่การคิดว่าตัวเองดีที่สุด ดีเหนือใคร หรือดีจนไม่มีที่ติ แต่ทว่าความมั่นใจในตัวเองในที่นี้ ก็คือการมีสติ รู้ตัวว่าเรามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง รู้ว่าเรามีความสามารถอะไร มีเป้าหมายอะไร และจะต้องทำอะไร แล้วสุดท้ายเราก็จะกล้าที่จะลงมือทำเพื่อความฝัน หรือเป้าหมายที่เรามี แม้ว่าอาจจะรู้สึกกลัวหรือกังวลอยู่บ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะก็มีคนจำนวนมากที่ไม่สามารถจะก้าวข้ามความกลัว และความสงสัยในความสามารถของตัวเอง จนกระทั่งได้ลงมือทำ จนพวกเขาได้ประสบความสำเร็จ นั่นก็เพราะพวกเขาก็ยังไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และข่าวดีก็คือ สิ่งนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่สามารถจะพัฒนาได้ครับ ซึ่งก็จะต้องอาศัยความมุ่งมั่นของเราในการอยากที่จะเปลี่ยนตัวเอง และฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ และนี่ก็คือทั้งสิบนิสัยที่พัฒนาได้ที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ก็มีให้ได้พิจารณาดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง พูดดีกับตัวเอง และคนที่เขามีความมั่นใจในตัวเองนั้น เขาก็จะไม่พูดลบๆกับตัวเองอย่างแน่นอนครับ แล้วถ้าถามว่าใครกันที่สามารถจะบั่นทอนกำลังใจตัวเอง แล้วก็ยังสามารถมั่นใจได้ ก็แน่นอนครับว่าก็ต้องเป็นตัวของเราเอง การพูดสิ่งที่ดีๆ และให้กำลังใจตัวเองเท่านั้นครับ ที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเราได้อย่างมั่นคง ก็ถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่เต็มอก ว่าเรามีข้อเสียหรือจุดอ่อนตรงไหนบ้าง แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแขวะ หรือไปเน้นย้ำให้มันกลายเป็นหลุมดำหลุมใหญ่ในชีวิตของเราก็ได้ครับ หรือแม้กระทั่งเมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาแล้ว เราก็ไม่ควรที่จะไปดุด่าหรือซ้ำเติมตัวเอง ไปซะจนหมดกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เขาก็เคยทำผิดพลาดเหมือนกับเราทุกคนนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าพวกเขาก็สามารถที่จะให้อภัยตัวเองได้ ก็เพราะว่าเขาเข้าใจเป็นอย่างดีครับ ว่าตัวเองก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถจะทำพลาดได้เหมือนกับคนอื่นๆ ในบางครั้งการพูดชมและพูดสิ่งดีๆกับตัวเองก็จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และการให้กำลังใจตัวเองก็สำคัญเช่นกันครับ คำแนะนำก็คือให้เราพูดประโยคที่ชื่นชมตอกย้ำกับตัวเองทุกเช้า เพื่อเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ และยังช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเองอีกด้วยครับ ข้อที่สอง พัฒนาและดูแลตัวเองให้เป็นกิจวัตร ในบางครั้งการที่เราปล่อยให้ตัวเองดูโทรมจนใครก็ไม่กล้าเข้าใกล้ หรือปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นมนุษย์ล้มเหลว ไม่มีอะไรดีตลอดกาล ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับ ดังนั้นคนที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง ก็ควรที่จะเป็นคนที่ดูแลตัวเองให้ดูดีในระดับที่เหมาะสมด้วยครับ ส่วนหนึ่งนั้นก็เพราะบุคลิกภาพก็คือใบเบิกทางในการจะเอาชนะสายตาที่ชอบตัดสินคนในเวลาไม่ถึงสิบวิของคนอื่นได้ครับ ก็เพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะนำเสนอความสามารถข้างในในเวลาต่อมาได้นั่นเองครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาตัวเอง ก็เพราะว่าเราจะไม่สามารถมั่นใจในตัวเองได้เลยครับ หากว่าเราไม่มีความสามารถจริง เพราะการหลอกตัวเองนั้น มันก็ไม่ช่วยทำให้เรามั่นใจได้จริง และจะประสบความสำเร็จได้นั้น มันก็เป็นเรื่องยากครับ ดังนั้นแล้วเราก็จึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองในแง่ทัศนคติและความสามารถอยู่เสมอครับ ข้อที่สาม ทำความรู้จักและเข้าใจตัวเอง ก็เพราะว่าคนที่เขามีความมั่นใจในตัวเองนั้น ก็คือคนที่รู้จักและเข้าใจตัวเองเป็นอย่างดีครับ ว่าพวกเขาเองก็มีความกลัว มีความเคลียบแคลงสงสัยในตัวเอง มีความกังวลว่าทำแล้วจะเกิดความล้มเหลว หรือจะโดนวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่ การเข้าใจนี้ก็ยังรวมไปถึงการเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่มั่นใจในตัวเองด้วยครับ ก็เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขอย่างถูกจุดต่อไปครับ และยังรวมไปถึงการรู้ว่าตัวเองมีข้อดีหรือมีความสามารถตรงไหน เพื่อต่อยอดไปสู่จุดแข็งและเน้นย้ำความโดดเด่นให้เก่งขึ้นไปอีก ซึ่งการรู้จักตัวเองนี่แหละครับ ก็คือการเริ่มต้นความสำคัญในการพัฒนาตัวเองต่อไป ข้อที่สี่ พัฒนาทักษะในการเข้าสังคม และก็ไม่มีข้อแม้ใดๆเลยครับ หากว่าเราอยากจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และเราก็ไม่สามารถที่จะอ้างไปตลอดได้หรอกครับ ว่าเราเป็น introvert หรือเป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว ใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะไม่ยอมพัฒนาทักษะการเข้าสังคมได้ จริงๆแล้วนั้น การที่เรามี connection ที่ดีๆ และการอยู่ในสังคมที่ดี ก็มีผลอย่างยิ่งครับ ที่จะช่วยดึงศักยภาพในตัวเราให้ก้าวหน้าได้เร็วขึ้น ดังนั้นเราก็จึงไม่ควรที่จะมีข้อแม้ในการที่จะไม่พัฒนาทักษะในด้านนี้ครับ ซึ่งยิ่งถ้าเรามีความสามารถในการเข้าหาผู้คนแปลกหน้า หรือเก่งเรื่องการเข้าสังคมได้มากเท่าไหร่ ก็จะมีส่วนเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ที่จะทำให้เรายิ่งมั่นใจในตัวเองมากเท่านั้น ก็ลองนึกภาพว่าเราไม่เอาไหนเลย ในเรื่องการเข้าสังคม เมื่ออยู่ในที่ที่มีแต่คนแปลกหน้า แต่เราก็ไม่กล้าที่จะพาตัวเองเข้าไปแนะนำตัว ชวนคุย หรือสร้างเพื่อนใหม่ ตลอดงานนั้นเราก็คงจะต้องนั่งจับเจ้าอยู่คนเดียว ก็จะเสียโอกาสในการได้ connection ดีๆ และก็จะเสีย self มากขึ้นไปอีกครับ ข้อที่ห้า การเลือกคบคน หลายท่านก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว ว่าในค่าเฉลี่ยของ ห้าถึงหก คน ที่เราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดนั้น ก็จะแสดงถึงสภาพแวดล้อมและคนรอบข้างของเราที่มีอิทธิพลต่อความคิดและการเติบโตของเราเป็นอย่างมาก และเราก็คงจะต้องงัดพลังงานออกมาใช้อย่างมหาศาล หากว่าต้องถูกแวดล้อมไปด้วยคนที่คิดลบ และก็พร้อมที่จะปรามาสเรา ทำให้เราเสียเซลล์ได้ตลอดเวลา ดีไม่ดีก็อาจจะถึงขั้นทำให้เราถอดใจยอมแพ้ และก็เชื่อว่าตัวเองไม่ดีอย่างที่คนรอบข้างเขาพูดกัน ทว่าคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนั้น เขาก็มักที่จะเลือกพาตัวเองให้ไปอยู่ท่ามกลางคนที่มีพลังบวก ที่จะให้กำลังใจและรับฟัง พร้อมทั้งชี้ให้เห็นว่าเรามีคุณค่าอย่างไร และก็พร้อมที่จะสนับสนุนไอเดียของเรา แต่หากว่าเราไม่เชื่อในแนวคิดนี้ ก็ให้เราทดลองไปอยู่ท่ามกลางคนที่ชอบดับฝันและก็ถากถางให้คนอื่นเสียความมั่นใจดูก็ได้ครับ แล้วก็ลองสังเกตดูครับว่าเรายังคงมีความมั่นใจในตัวเองได้นานแค่ไหน ข้อที่หก ดูแลความสัมพันธ์ให้ดี ก็มีคำกล่าวที่ว่าหลังบ้านดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ ก็เพราะถึงแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จเรื่องอื่นมากแค่ไหน ผู้คนจะชื่นชมเรามากเท่าไหร่ แต่ถ้าความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวของเราย่ำแย่ เราก็จะไม่มีทางภูมิใจและมีความสุขได้อย่างแท้จริงเลยครับ เพราะการมีคนรอบข้างที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีที่คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจในยามที่เราท้อแท้นั้น ก็ถือได้ว่าเป็นลาภอันประเสริฐอย่างยิ่งครับ ไม่ว่าอุปสรรคจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน คนอื่นจะไม่เห็นด้วยหรือต่อต้านเรามากสักเพียงใดก็ตาม แต่หากมีกำลังใจที่ดีจากคนที่เรารัก ก็รับประกันได้เลยครับว่าเราก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอน ส่วนคนที่สนใจแต่ตัวเอง ไม่ยอมที่จะดูแลความสัมพันธ์ของคนที่รักรอบตัวให้ดีนั้น ก็มักที่จะต้องพบเจอกับความโดดเดี่ยว และสิ่งนี้ล่ะครับ ที่จะยิ่งทำให้ไม่มั่นใจในตนเองมากขึ้นไปอีก ก็เพราะว่าพวกเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่เอาไหน และก็ไม่มีใครต้องการเขาครับ ข้อที่เจ็ด ฝึกที่จะบริหารความกลัวของตัวเอง และก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ที่คนเราทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีความกลัวเป็นของตัวเอง ความกลัวนั้นมันก็มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด ก็อย่างกลัวการที่จะต้องผิดหวัง กลัวว่าจะต้องสูญเสีย และก็ได้พัฒนาความกลัวให้เกิดมีขึ้นหลากหลายรูปแบบ จากการที่ได้เติบโตเผชิญโลก ตลอดถึงการเลี้ยงดูบ่มเพาะของแต่ละบุคคล ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะมั่นใจมากแค่ไหน เราก็จะต้องมีความกลัวในอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นของธรรมดาครับ โดยเฉพาะการที่เราเป็นสัตว์สังคมด้วยแล้ว ที่จะต้องการการยอมรับให้เข้ากลุ่ม และความกลัวที่จะถูกกันออกจากกลุ่ม ความกลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับ ความกลัวการที่จะถูกปฏิเสธ กลัวการถูกนินทาว่าร้าย เหล่านี้ก็กลายเป็นอุปสรรคที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ที่ทำให้ใครหลายๆคน ก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่แตกต่าง หรือไม่กล้าที่จะทำตามความฝันที่ตัวเองมี แต่กับคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนั้น เขาจะรู้ว่าต้องบริหารและควบคุมความกลัวของตัวเองอย่างไรครับ ก็เพื่อที่จะไม่ให้มันขยายอิทธิพล จนไม่กล้าที่จะลงมือทำ ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะต้องเรียนรู้การพูดว่าช่างมันบ้างครับ ก็ลองคิดดูครับว่าหากว่าเรารับฟังเสียงของความกลัวของเรามากเกินไปเราก็จะไม่กล้าออกไปทำอะไรที่เป็นการขยายศักยภาพและไม่อาจสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเราได้เลยครับและนั่นก็จะทำให้เราภูมิใจและมั่นใจในตัวเองเราก็จึงจะต้องเรียนรู้ที่จะหัดเพิกเฉยและก็เคลียร์มันทิ้งไปบ้างครับ ข้อที่แปดปล่อยวางเรื่องที่ควรปล่อยและสัจธรรมอย่างหนึ่งที่เป็นความจริงอยู่เสมอ ก็คือเราไม่มีทางที่จะทำอะไรแล้วถูกใจคนทั้งโลกได้ครับ ดังนั้นหากว่าเรามีความกล้าหาญพอที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรที่สร้างสรรค์และแตกต่าง ก็ขอให้เราจงได้พึงระลึกไว้เลยครับว่าเราก็จะต้องถูกใครบางคนแซะหรือไม่เห็นด้วยแน่ๆ ซึ่งหากว่าเราไม่เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แต่กลับเก็บทุกเรื่องมาเป็นอารมณ์และเงื่อนไขในชีวิต ในไม่ช้านอกจากว่าเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเราก็ยังอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปอีกด้วยครับ คนที่เขามีความมั่นใจในตัวเองนั้นเขาก็ต้องเคยถูกวิจารณ์ถูกต่อต้านหรือไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนครับแต่ทว่าพวกเขาก็ได้ฝึกฝนใจให้สามารถรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์และความเห็นจากคนอื่นได้เป็นอย่างดีพร้อมที่จะสงบได้อีกทั้งยังสามารถที่จะปล่อยวางเรื่องเหล่านั้นไม่ให้รบกวนใจ และขัดขวางการก้าวหน้าของพวกเขาได้และการที่โดนบ่อยๆก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการฝึกให้ชาชินกับสิ่งเหล่านี้ได้ครับดังนั้นแล้วหากว่าเราต้องการที่จะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ก็ต้องรู้จักการพัฒนาสิ่งนี้ด้วยเช่นกันครับข้อที่เก้า ทำตัวให้มีคุณค่าและข้อนี้ก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ ก็เพราะว่าเราจะไม่สามารถมั่นใจในตัวเองได้เลย ถ้าข้างในของเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรที่มีคุณค่าต่อตัวเองและคนอื่นเลยการมีชีวิตอยู่ไปวันๆโดยไม่สร้างอะไรเพื่อทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นนั้นถ้าเราคิดเช่นนี้ด้วยแล้วก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้นไปอีกครับ ในทางตรงกันข้ามหากว่าเรากำลังทำในสิ่งที่มีคุณค่ากับคนอื่น สร้างหรือทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น แม้ว่าเราจะเหนื่อยสักแค่ไหนก็ตามแต่ก็รับประกันได้เลยครับว่าเราก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง โดยเฉพาะหากยิ่งมีคนมาขอบคุณหรือซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำ ก็จะยิ่งเป็นพลังใจที่สำคัญในการทำให้เรามั่นใจในตัวเองและมั่นใจในสิ่งที่เราทำมากขึ้นไปอีกครับสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็สามารถที่จะพัฒนาได้เสมอนั่นแหละครับหากเพียงแค่เราต้องการมันให้มากพอและมีความมุ่งมั่นอดทนฝึกฝนจนสามารถที่จะทำมันได้เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก่งได้และก็เป็นทุกอย่างที่เราต้องการได้แล้วครับ และสิ่งที่มีความสำคัญก็คืออย่าให้ความกลัวมาปิดกั้นศักยภาพของเรา และจงอย่ายอมให้ความไม่มั่นใจในตัวเองมาหยุดยั้งเราได้ครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ บริหารเงินอย่างดี เชื่อหรือไม่ครับว่าปัญหาในการเงินนั้นก็สามารถที่จะทำให้เราเสียความมั่นใจ และต้องเสียความศรัทธาในตัวเองมานักต่อนักแล้วครับ ก็ถ้าเป็นคนที่เห็นว่าตัวเองล้มเหลวเรื่องการบริหารเงิน มีหนี้สินมากมาย หรือใช้เงินแบบชักหน้าไม่ถึงหลัง คนแบบไหนกันล่ะครับ ที่ยังจะสามารถมั่นใจและเคารพตัวเองได้อย่างแท้จริง และไม่ว่าเบื้องหน้าของเราจะดูเลิศเลอ ผู้คนจะแซ่ซ้องศรัทธาในตัวเรามากเพียงใดก็ตาม แต่หากว่าข้างในของเราก็รู้ดีอยู่เต็มอก ว่ากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาในเรื่องการเงิน มันก็ไม่สามารถทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง แถมพลังความคิดก็ยังถูกแบ่งไปวิตกกังวลในเรื่องของเงินอยู่เสมอ แทบจะตลอดเวลาอีกด้วยครับ ก็หากว่าเราต้องการความมั่นใจในตัวเอง เราก็อาจจะต้องเริ่มการบริหารเงินและทรัพย์สินของตัวเองให้ดีเสียก่อนครับ ซึ่งก็ต้องขอบอกกันก่อนนะครับ ว่าก็ไม่ใช่การหาเงินให้ได้เยอะๆ แต่มันก็คือการจัดการรายได้ที่มีให้มันเพียงพอต่อการใช้ชีวิตให้มีความเหมาะสม พร้อมทั้งสั่งสมทรัพย์สินให้เพิ่มพูนขึ้นทีละเล็กละน้อย ซึ่งเมื่อเราหมดความกังวลในเรื่องของเงินแล้ว เราก็จะสามารถใช้พลังความคิดให้เต็มที่ไปกับการคิดสร้างสรรค์ เพื่อทำให้ชีวิตก้าวหน้าต่อไปครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงาม ในอริยเยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ